สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเหตุการณ์สะเทือนขวัญคือเอ่อต้องบอกว่าสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการวัฒนธรรมเลยนะครับ การปล้นครั้งประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟวร์เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ช็อกโลกมาก
หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่อาชญากรรมธรรมดา แต่เป็นเหมือนเอ่อบาดแผลทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งสำหรับฝรั่งเศสเลยทีเดียว
ๆ ค่ะ คำพูดของผู้นำหลายคนก็สะท้อนความรู้สึกนั้นนะคะ
ครับ ประธานาธิบดีมาครองถึงกับใช้คำว่า การโจมตีมรดกที่เราหวงแหน ส่วนผู้นำฝ่ายค้านอย่างจอร์แดนบาเดลา ก็บอกว่าความอัปยศอโส มารินลาแปนก็บอกว่านี่คือบาดแผลในจิตวิญญาณของชาติเลย
ปฏิกิริยาแรงขนาดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเออลองไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดดูนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่เอ่อกลยุทธ์การปล้นกลางวันแสกๆ ที่ต้องบอกว่าเหนือเมฆมาก ในพิพิธภัณฑ์ที่คนเยอะที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ค่ะ แล้วก็ไปดูว่าของที่หายไปคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ประวัติของลูฟเวอร์เอง แล้วก็แน่นอนค่ะเรื่องช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่เอ่อน่าตกใจมาก
ครับ ทั้งหมดนี้เราก็จะอ้างอิงจากรายงานการวิเคราะห์ต่างๆ ที่มีออกมานะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่ปฏิบัติการอุกอาจครั้งนี้ที่ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเอง แต่ว่าสร้างความเสียหายมหาศาล
ค่ะ เหตุเกิดเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ ประมาณเก้าโมงครึ่งหลังพิพิธภัณฑ์เปิดได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง
แป๊บเดียวเองนะคะ
ครับ คนร้ายมีประมาณ สามถึงสี่ คน แต่งตัวเหมือนคนงานก่อสร้างเลย ใส่เสื้อกั๊กสะท้อนแสง หมวกไหมพรมปิดหน้า
อืม ดูแนบเนียนไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนมีงานก่อสร้างอยู่แถวนั้นพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงหน้าอาคารฝั่งแม่น้ำแซนพอดีเลย
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องอุปกรณ์ที่เขาใช้ เขาใช้เอ่อที่เรียกว่ามองติเมอร์
โอ้ ไอ้รถยกเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นกันบ่อยๆ ในปารีสใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นอะไรที่คนปารีสเห็นจนชินตามากๆ ก็เลยไม่มีใครสงสัย แต่คนร้ายเนี่ยกลับใช้มันเป็นเครื่องมือเอ่อยกตัวเองขึ้นไปที่ระเบียงชั้นสองของห้อง GalerieDApollon ได้เลยจากถนน
โห คิดได้ยังไงเนี่ย
มันแสดงว่าเขาศึกษามาดีมากค่ะ แบบว่ารู้จักใช้สภาพแวดล้อม ใช้เสียงรบกวนของเมืองใหญ่ให้เป็นประโยชน์
แล้วระบบรักษาความปลอดภัยล่ะครับ ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งคน คือมองไม่ออกเลยเหรอครับ
ก็นั่นแหละสิคะ เหมือนกับว่ามันกลืนไปกับภาพปกติ จนระบบแยกไม่ออกว่านี่คือภัยคุกคาม เป็นความล้มเหลวเลยค่ะจุดนี้
พอขึ้นไปถึงระเบียงแล้วยังไงต่อครับ
ก็ลงมือเลยค่ะ ใช้เครื่องมือไฟฟ้า พวกเครื่องเจียเครื่องตัด
มีรายงานว่าเจอเลื่อยไฟฟ้าสตีลตกอยู่ด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช้เครื่องมือพวกนี้ตัดกระจกหน้าต่างเข้าไปเลย สัญญาณเตือนดังลั่นเลยนะคะ ตอนนั้น
แต่โจรก็ไม่กลัวเลย
ไม่เลยค่ะ แถมยังเอาเครื่องมือในมือนั่นแหละ ขู่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ห้า คนที่อยู่ในห้อง
แล้วเจ้าหน้าที่ทำยังไงครับ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะณเวลานั้น คือเน้นอพยพนักท่องเที่ยวออกไปก่อน แล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
อืม ก็สมเหตุสมผลครับ
แต่จุดนี้มันสะท้อนเลยค่ะว่าคนร้ายวางแผนมาแม่นยำมากจริงๆ
แม่นยำยังไงครับ
คือเขามุ่งไปที่ตู้จัดแสดง เป้าหมายแค่ สอง ตู้เองค่ะ ทุบทุบทุบแล้วก็กวาดของไปเลย ใช้เวลาอยู่ในห้องนั้นทั้งหมดเอ่อประมาณ สี่ถึงเจ็ด นาทีเองค่ะ
แค่ สี่ถึงเจ็ด นาที
ใช่ค่ะ รัฐมนตรีวัฒนธรรมราชิดาดาตีถึงกับบอกว่า พวกเขารู้แน่ชัดว่าต้องการอะไร คือไม่ใช่แค่รู้ว่าอยากได้อะไร แต่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนบิสเซต
แสดงว่าต้องมีข้อมูลวงในหรือไม่ก็ลาดตระเวนมาอย่างดีเยี่ยม
เป็นไปได้สูงมากค่ะ
แล้วตอนหนีนะครับ ก็ลงทางเดิม
ค่ะ ลงทางกระเช้าเดิมเลย มีคนรออยู่ข้างล่างแล้ว พร้อมสกูตเตอร์ยามาฮ่า T-Max สองคัน
โห เตรียมพร้อมมาก
<laughs> แล้วก็ขี่หนีไปทางหลวง เอ หก เลยค่ะ ก่อนไปก็พยายามจะเผากระเช้ายกนั้นด้วยนะคะ เพื่อทำลายหลักฐาน
อ้าว แล้วเผาสำเร็จไหมครับ
โชคดีค่ะที่เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มาเยียงแล้วก็ขัดขวางได้ทัน ก็เลยยังพอมีหลักฐานสำคัญหลงเหลืออยู่บ้าง
แต่ก็มีของตกหล่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในจังหวะที่รีบๆ นั่นแหละค่ะทำของสำคัญตกไป สอง ชิ้น ชิ้นแรกนี่สำคัญมากคือมงกุฎเพชรกับมรกตของจักรพรรดินียูเจนี
อ๋อ ที่เจอกลับมาได้แต่เสียหาย
ใช่ค่ะ พบไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็นเครื่องประดับที่เขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด การได้มงกุฎคืนมาถึงจะเสียหายก็ยังเออถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องเดียวในเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
ครับ มาถึงเรื่องของที่ถูกขโมยไปบ้าง จุดนี้น่าสนใจมากคือโจรไม่ได้เอาเพชรรีเจนที่น่าจะแพงสุดไป
ใช่ค่ะ ไม่แตะเลย
แต่กลับไปเน้นพวกเครื่องประดับจากศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเฉพาะเลย พวกยุคจักรพรรดิที่ หนึ่ง ราชวงศ์เดือนกรกฎาคม จักรวรรดิที่ สอง ทำไมถึงเลือกแบบนี้ครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การเลือกเป้าหมายที่แบบว่าเจาะจงขนาดเนี้ย มันทำให้ทฤษฎีการปล้นตามใบสั่งเนี่ย เออดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ปล้นตามใบสั่ง
ค่ะ คืออาจจะบ่งชี้ว่าแรงจูงใจมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการเอ่อต้องการครอบครองประวัติศาสตร์ หรือสัญลักษณ์ของยุคนั้นๆ โดยเฉพาะ
หมายถึงมีคนสั่งมาโดยเฉพาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่ามีนักสะสมที่แบบว่าหลงไหลประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสยุคศตวรรษที่ สิบเก้า มาก ๆ อยู่เบื้องหลัง ต้องการเรื่องราวที่มันติดมากับอัญมณีพวกนี้มากกว่ามูลค่าทางการเงินอย่างเดียว
พอจะเล่าถึงชิ้นสำคัญสำคัญที่หายไปได้ไหมครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ เริ่มจากเอ่อชุดเครื่องมรกตของจักรพรรดินีมารีหลุย
มเหสีองค์ที่สองของนโปเลียน
ใช่ค่ะ เป็นของขวัญอภิเษกสมรสปี หนึ่งพั พันแปดร้อยสิบ ชุดนี้จะมีทั้งสร้อยคอแล้วก็ต่างหูเข้าชุดกัน ใช้มรกตสีเขียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเออการเกิดใหม่การฟื้นฟู
อ๋อ เหมือนเป็นการสร้างความชอบธรรมให้จักรวรรดิใหม่
ถูกต้องค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโฆษณาชวนเชื่อเลย การเสียชุดนี้ไปก็เลยไม่ใช่แค่เสียของสวยๆ งามๆ แต่เหมือนเสียสัญลักษณ์สำคัญของการก่อตั้งราชวงศ์โบนาปาร์ตไปด้วย
เข้าใจเลยครับ แล้วชุดไพลินล่ะครับที่ว่าเกี่ยวกับสองราชินี
อ๋อ ค่ะ ชุดเครื่องไพลินนี้ก็เชื่อมโยงกับราชินีออตองส์ลูกบุญธรรมนโปเลียน แล้วก็ราชินีมารีอาเมลี ราชินีองค์สุดท้ายของยุคราชวงศ์เดือนกรกฎาคม
มันสะท้อนอะไรครับชุดนี้
คือมันสะท้อนความต่อเนื่อง แต่ก็ความวุ่นวายผันผวนของระบอบกษัตริย์หลังการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ ชุดนี้มีทั้งรัดเกล้าสร้อยคอ แต่ที่น่าเศร้าที่สุดคือต่างหูไพลินค่ะ
ทำไมเหรอครับ
เขาขโมยไปแค่ข้างเดียวค่ะ
ฮะ ข้างเดียว
ใช่ค่ะ การทำแบบนี้ในทางภัณฑารักษ์หรือการดูแลรักษาของชุดเนี่ย เขาถือว่าเป็นการทำลายความเป็นชุด หรือพอรัวของเครื่องประดับไปเลย มันทำให้คุณค่าทางประวัติศาสตร์ในฐานะชุดที่สมบูรณ์เนี่ยเอ่อเสียหายไปอย่างน่าเสียดายมากๆ
โห ทำไมทำแบบนั้นนะ แล้วกลุ่มสุดท้ายของจักรพรรดินียูเจนี
ค่ะจักรพรรดินียูเจนี พระมเหสีของนโปเลียนที่ สาม คนนี้เป็นผู้นำแฟชั่นเลยนะคะยุคนั้น ของที่หายไปก็มีรัดเกล้าไข่มุกกับเพชรที่ดังมากๆ แล้วก็มีเอ่อเข็มกลัดผอบหรือ Reliquary Brooch
เข็มกลัดผอบใส่ของศักดิ์สิทธิ์เหรอครับ
จริงๆ ไม่ได้ใส่อะไรข้างในนะคะ แต่เป็นงานออกแบบเพชรชิ้นเอกเลยที่ตั้งใจทำมาเพื่อแสดงอำนาจของจักรวรรดิ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเข็มกลัดโบใหญ่อันเบิ่มเลย Grand Corsage Bow Brooch ที่มีเพชรเกือบ สองพันเจ็ดร้อย เม็ดก็หายไปด้วยค่ะ
โห เพชรเยอะมาก สรุปแล้วจุดสำคัญที่เราเห็นจากการเลือกของของโจรเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ปล้นเอาเงิน
ใช่ค่ะ
แต่มันเจาะจงขโมยเรื่องราว สัญลักษณ์อำนาจของฝรั่งเศสยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ชัดๆ เลย ซึ่งมันก็ชี้ไปที่แรงจูงใจที่เอ่อซับซ้อนกว่าแค่ความโลภธรรมดา
ถูกต้องเลยค่ะ การเลือกของจาก สาม ยุคสำคัญของศตวรรษที่ สิบเก้า จักรวรรดิที่ หนึ่ง ราชวงศ์เดือนกรกฎาคม จักรวรรดิที่ สอง มันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจดึงเอาประวัติศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงกันของยุคนั้นออกไปทั้งหมดเลย
การจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ แล้วทำไมมันถึงส่งผลกระทบแรงขนาดนี้ คงต้องย้อนไปดูที่ตัวสถานที่เองด้วยนะครับ ลูฟร์เนี่ยประวัติศาสตร์ยาวนานซับซ้อนมากจริง
ใช่เลยค่ะลูฟวร์นี่ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ธรรมดา แต่เป็นเหมือนเอ่อประจักษ์พยานของประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสมา แปดร้อย กว่าปีเลยนะคะ แล้วประวัติศาสตร์นี่แหละค่ะ ที่เป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดอ่อนด้วย
เริ่มจากอะไรนะครับ แรกสุดเลย
เริ่มจะเป็นป้อมปราการค่ะ สร้างไว้ป้องกันเมือง ราวๆปี หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ สมัยพระเจ้าฟิลิปที่สอง
อ๋อ ที่มีซากให้ดูชั้นใต้ดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วต่อมาในศตวรรษที่ สิบสี่ ก็เริ่มเป็นที่ประทับของราชวงศ์ พอมาศตวรรษที่ สิบหก พระเจ้าฟรองซัวที่ หนึ่ง ก็เปลี่ยนโฉมให้เป็นพระราชวังยุคเรเนซองส์ คนที่นำโมนาลิซามาฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในสมัยหลุยที่ สิบสาม หลุยที่ สิบสี่
ค่ะ จนกระทั่งพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ย้ายไปแวร์ซายใน หนึ่งหกแปดสอง
พอย้ายไปแล้วลูฟวร์เป็นยังไงต่อครับ
ก็ถูกใช้งานหลากหลายค่ะ เป็นที่พักศิลปินบ้าง เป็นที่เก็บงานศิลป์บ้าง จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือการปฏิวัติฝรั่งเศสปี หนึ่งเจ็ดเก้าสาม ก็เลยเปลี่ยนวังแห่งนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์สาธารณะ ชื่อ Musée Central des Arts
อ๋อ เอาสมบัติที่ยึดมาจัดแสดง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยิ่งขยายคอลเลกชันมากขึ้นไปอีกในยุคนโปเลียน ส่วนห้อง GalerieDApollon ที่โดนปล้นเนี่ย เป็นห้องที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ หรือสุริยกษัตริย์ แล้วก็กลายเป็นที่จัดแสดงเครื่องราชกุฏภัณฑ์ที่เหลือรอดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นู่นเลยค่ะ
แสดงว่าการบุกเข้าไปห้องนี้มันก็เหมือนบุกเข้าหัวใจของมรดกราชวงศ์เลยสินะครับ แล้วประวัติศาสตร์ของตึกมันสร้างช่องโหว่ได้ยังไงครับ งงนิดหน่อย
คือการที่มันเป็นอาคารที่สร้างทับซ้อนกันมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ จากป้อมมาเป็นวัง มาเป็นพิพิธภัณฑ์ทำให้โครงสร้างมันซับซ้อนมาก มีจุดเข้าถึงได้หลายทาง อย่างหน้าต่างกระจกสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย มันก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ทนทานต่อเครื่องมือตัดโลหะพลังสูงของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การปล้นครั้งนี้ก็คือเขาใช้ประโยชน์จาก ดี เอ็น เอ ทางสถาปัตยกรรมของวังเก่านี่แหละค่ะ บวกกับจุดบอดที่อาจจะเกิดจากการปรับปรุงหรือการก่อสร้างในยุคปัจจุบันเข้าไปอีก
นอกจากประวัติของตึกแล้ว ประวัติของตัวเครื่องราชกุฏภัณฑ์ฝรั่งเศสเอง ก็ใช่ย่อยนะครับ ผันผวนมาก
ผันผวนสุดๆ เลยค่ะ ต้องย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เลยนะคะ พระเจ้าฟองซัวที่ หนึ่ง ท่านกำหนดให้เครื่องราชกุฏภัณฑ์เนี่ยเป็นทรัพย์สินของรัฐ ไม่ใช่ของส่วนตัวกษัตริย์อีกต่อไป
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ แล้วคอลเลกชันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ มาถึงจุดพีคสุดๆ ก็สมัยหลุยที่ สิบสี่ ที่มีการเพิ่มเพชรสำคัญสำคัญเข้ามาเยอะมาก อย่างเพชรมาสแลง เพชร French Blue ที่ต่อมากลายเป็นเพชรโฮปนะคะ แล้วก็เพชรรีเจนต์
แต่ก็มีเหตุการณ์ให้สูญหายไปเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนปฏิวัติฝรั่งเศสปี หนึ่งเจ็ดเก้าสอง
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เสียหายหนัก แต่ที่หนักที่สุดจริง ๆ น่าจะเป็นการประมูลขายครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด
โห ประมูลขายเลยเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ค่ะ รัฐบาลสาธารณรัฐที่ สาม ตอนนั้น กลัวการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์กลับมา ก็เลยตัดสินใจประมูลขายเครื่องราชกุฏภัณฑ์ส่วนใหญ่ออกไปเลยค่ะ
ด้วยเหตุผลว่า
ตรรกะเขาคือ ไม่มีมงกุฎก็ต้องไม่มีกษัตริย์นะคะ
โห คิดแบบนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วบริษัท Tiffany Co ก็เข้ามาซื้อไปเยอะมาก แล้วก็เอ่อจงใจแยกส่วนทำลายความเป็นชุดหรือ parures ของเครื่องเพชรเก่าแก่ไปเยอะมากเลยค่ะ เหลือไว้จริงๆ แค่ไม่กี่ชิ้นที่แบบว่าโดดเด่นทางประวัติศาสตร์ หรือศิลปะมากๆ อย่างมงกุฎของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบห้า หรือเพชรรีเจน
เหลือเชื่อเลยนะครับ ขายสมบัติชาติเพราะกลัวกษัตริย์จะกลับมา แล้วตอนนี้ก็ต้องมานั่งเสียดายของที่รอดมาได้ แต่ก็มาโดนโจรปล้นไปอีก
มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดซ้ำซ้อนจริง ๆ ค่ะ การปล้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันเหมือนภาพสะท้อนประวัติศาสตร์อันรุนแรงนั้นเลย การขายปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คือรัฐเป็นคนกระจายสมบัติออกไปเอง
แต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี่คืออาชญากรเป็นคนทำ
ใช่ค่ะ แต่ผลลัพธ์มันคล้ายกัน คือการสูญเสีย การแตกสลายเหมือนกัน ความกลัวว่าเพชรพลอยพวกนี้จะถูกแยกส่วนเอาไปขาย มันก็ไปย้ำเตือนชะตากรรมของคอลเลกชันส่วนใหญ่ที่โดนไปในศตวรรษที่ สิบเก้า การปล้นครั้งนี้มันเลยเหมือนไปกรีดซ้ำบาดแผลเก่าทางประวัติศาสตร์เลยค่ะ
พอพูดถึงประวัติศาสตร์การสูญเสียแบบนี้ การถูกปล้นที่ลูฟเวอร์นี่ถือเป็นครั้งแรก หรือว่าจริง ๆ มันเคยมีบทเรียนมาก่อนแล้ว แต่เราอาจจะลืมไป
มีบทเรียนที่น่าเจ็บปวดหลายครั้งเลยค่ะ ที่ดังที่สุดก็คงเป็นการขโมยภาพโมนาลิซาปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ที่เป็นอดีตพนักงานขโมยไป
ใช่ค่ะ คุณวินเชนโซ เปรูจา อันนั้นก็เผยให้เห็นภัยจากคนวงใน การควบคุมที่หละหลวม แต่ที่น่าสนใจกว่าในบริบทของการปล้นครั้งล่าสุดนี้ คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ค่ะ
ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก มีอะไรครับ
ดาบประกอบพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาลส์ที่ สิบ ถูกขโมยไปจากห้อง GalerieDApollon ค่ะ
ฮะ ห้องเดียวกันเลยเหรอครับ
ห้องเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แล้ววิธีการก็คล้ายกันมากด้วย คือปีนโครงสร้างภายนอก ตอนนั้นเป็นนั่งร้าน แล้วก็ทุบหน้าต่างเข้าไป
เหมือนกับปี สองพันยี่สิบห้า เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วดาบเล่มนั้นก็ยังหาไม่เจอจนถึงทุกวันนี้เลย
โห แสดงว่าช่องโหว่เดิมๆ มันถูกใช้ซ้ำได้จริง
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ชุดเกราะอิตาลีสองชิ้นก็หายไป เพิ่งจะมาเจอในการประมูลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง
ๆ หายไปเกือบ สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ แสดงว่าของที่ถูกขโมยไปเนี่ย มันซ่อนได้นานมากจริง ๆ แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีภาพวาดของโกโรโกโรถูกขโมยไปกลางวันแสกๆเลย จากห้องที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
อันนั้นเป็นการปล้นใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนปี สองพันยี่สิบห้า สินะครับ
ค่ะ ครั้งนั้นก็ทำให้มีการยกระดับความปลอดภัยครั้งใหญ่เลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่พอที่จะป้องกันเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า ได้อยู่ดี
ฟังดูมันเหมือนเป็นวงจรซ้ำๆเลยนะครับ เกิดเรื่องทีหนึ่งก็ตื่นตัวทีหนึ่ง แก้ไขไป พอเวลาผ่านไปก็การ์ดตก แล้วก็เกิดเรื่องซ้ำอีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือวงจรของการปล้นอุกอาจ แล้วตามมาด้วยการเปิดโปงช่องโหว่ ไม่ว่าจะเป็นคนใน โครงสร้างภายนอก การขาดกล้องวงจรปิด
แล้วรัฐหรือสถาบันก็ออกมาโกรธ สัญญาว่าจะเพิ่มมาตรการ
ใช่ค่ะ พอเวลาผ่านไปหลาย ๆ ปี ความรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วแบบผิด ๆ มันก็กลับมา แล้วอาชญากรเก่ง ๆ เขาก็หาวิธีใหม่ ๆ มาใช้ประโยชน์จากช่องโหว่เดิม ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขจริง ๆ หรือช่องโหว่ใหม่ ๆ ที่มันเกิดขึ้นตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นการก่อสร้าง หรือจำนวนนักท่องเที่ยวที่มันเอ่อล้นหลามเกินไป
การปล้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือจุดล่าสุดในวงจรนี้
ใช่ค่ะ
หลังเกิดเหตุทางการฝรั่งเศสก็ยอมรับความผิดพลาดเร็วเหมือนกันนะครับ รัฐมนตรียุติธรรมดามแนงถึงกับพูดว่า สิ่งที่แน่นอนคือเราล้มเหลว
ค่ะ การยอมรับนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก เมื่อมีรายงานการตรวจสอบโดยศาลตรวจเงินแผ่นดิน ที่เผยแพร่ออกมาว่าก่อนที่การปล้นจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีคำเตือนเรื่องช่องว่างด้านความปลอดภัยที่แบบว่าน่าตกใจอยู่แล้วนะคะ
มีคำเตือนว่าอะไรบ้างครับ
เช่น หนึ่งในสามของห้องในปีกเดอนอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของ GalerieDApollon เนี่ย ไม่มีกล้องวงจรปิด
ฮะ จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วงบประมาณด้านความปลอดภัยก็ถูกมองเป็นเหมือน ตัวแปรปรับลดได้ตลอดเวลา แถมพนักงานเองก็เอ่อร้องเรียนมานานแล้วเรื่องจำนวนคนที่ไม่พอรับมือนักท่องเที่ยวปีละ สิบ ล้านคน ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยโดยตรงอยู่แล้ว
มีคำเตือนล่วงหน้าขนาดนี้แต่ก็ยังเกิดเรื่องจนได้ มันน่าหงุดหงิดจริง ๆ นะครับ แล้วโอกาสที่จะได้ของล้ำค่าพวกนี้คืนมาล่ะครับ มีมากน้อยแค่ไหน
ผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตามงานศิลปะอย่างคุณคริสมาริเนโลหรือนักสืบศิลปะชื่อดังคุณอาร์เธอร์แบรนด์เนี่ย ให้ความเห็นที่เอ่อน่ากังวลตรงกันเลยค่ะ
ว่ายังไงครับ
คือเขามองว่ามีเวลาแค่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังเกิดเหตุเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ของคืนมา
แค่วันสองวันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าพ้นจากนั้นไปแล้วเนี่ย ต่อให้จับคนร้ายได้ที่หลัง ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ของกลับมาในสภาพเดิม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นที่รู้จักมากเกินไปค่ะ โจรเอาไปขายในสภาพเดิมไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่คาดการณ์กันและเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ตัวเรือนที่เป็นงานฝีมือชั้นครู มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะถูกทำลายทิ้ง
ทำลายเลยเหรอครับ
ค่ะ ทองคำก็จะถูกเอาไปหลอม อัญมณีต่างๆ โดยเฉพาะเพชรเนี่ย ก็จะถูกเอาไปเจียระไนใหม่เพื่อเปลี่ยนรูปทรง ลบร่องรอย แล้วก็จะถูกขายแยกชิ้นในตลาดมืด
โห
มันคือการแข่งกับเวลาที่น่าเศร้ามากค่ะ คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกหลังการปล้น ของพวกนี้อาจจะถูกแปลงสภาพไปหมดแล้ว
การทำลายตัวเรือนประวัติศาสตร์นี่มัน ฟังดูเหมือนการฆาตกรรมทางวัฒนธรรมเลยนะครับ มันไม่เหมือนขโมยภาพวาดที่ยังพอหวังว่าจะได้คืนมาทั้งภาพ
ใช่เลยค่ะ มันคือความสูญเสียที่สมบูรณ์แบบและย้อนกลับไม่ได้เลยสำหรับตัวงานฝีมือประวัติศาสตร์ที่มันติดอยู่กับตัวเรือนนั้น การปล้นครั้งนี้มันเลยเป็นโศกนาฏกรรมที่หลายฝ่ายมองว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะป้องกันได้นะคะ
ครับ มันเหมือนเป็นผลลัพธ์ของเออการวางแผนที่แยบยลของโจร
ค่ะ ที่มาเจอกับการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ที่จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเกินคาดเดาเท่าไหร่
บวกกับการละเลยเชิงระบบของสถาบันเอง ทั้งเรื่องงบประมาณ การจัดการความเสี่ยง แล้วก็แรงกดดันมหาศาลจากการท่องเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ก็เผยให้เห็นถึงเอ่อการวางแผนที่เหนือชั้นของคนร้าย ความสำคัญทั้งเชิงสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ของสิ่งที่ถูกขโมยไป จุดอ่อนที่มันฝังอยู่ในประวัติศาสตร์และโครงสร้างของลูฟร์เอง
ค่ะ แล้วก็เสียงสะท้อนอันเจ็บปวดจากประวัติศาสตร์การสูญเสียเครื่องราชกุศภัณฑ์ในอดีต
และท้ายที่สุดก็คือ ความล้มเหลวเชิงระบบในการปกป้องมรดกอันล้ำค่านี้
ค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ คือนอกเหนือไปจากการติดตั้งกล้องเพิ่ม หรือจ้างรปภมากขึ้นเนี่ย
ครับ
อะไรคือการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง หรือแม้กระทั่งทัศนคติที่มันจำเป็นจริง ๆ ในการที่เราจะประเมินคุณค่า แล้วก็ปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ให้ได้ในระยะยาว
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทั้งอาชญากรรมที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็แรงกดดันมหาศาลจากการท่องเที่ยวระดับโลก ที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นไม่มีหยุด นี่คือความท้าทายที่ อืม ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอยากติดตามข่าวไม่ตกเทรนด์มาใส่ใจไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ